ดาวน้อยดอกถูกไม่ต้องค้ำ
ดาวน้อยดอกถูกไม่ต้องค้ำปกติดาวน้อยดอกเบี้ยแพง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าจะเอาดอกถูกๆต้องดาวเยอะ
ใช่
ใช่ไหมจะไม่ค้ำก็ต้องดาวเยอะ
ใช่ครับ
อันนี้ดาวน้อย
ดอกถูก
ดอกถูกอีกไม่ต้องค้ำอีกโอ้โห
ไม่ต้องค้ำอีกนะโหใช่มันจะยากขึ้น
ยิ่งเซ็นบ่อยยิ่งไม่ผ่านบ่อยๆยิ่งจัดไฟแนนซ์ผ่านยากขึ้น
ใช่ครับ ตัวที่อยู่ข้างหลังของเรานะคุณเหลียงจะเป็นตัว Revo Double Cab 2.4 NT Prerunner นะตัวสูง
ใช่ครับ ใช่ครับเป็น4ประตูยกสูงเกรดเริ่มต้น นะครับ
ซึ่งแคมเปญนี้เนี่ยก็คือใช้สำหรับ Revo
Revo แคมเปญนี้ใช้ได้กับ Revo 4ประตูยกสูงนะครับและแคปเตี้ยแล้วกัน
แค่ตัวเริ่มต้นนะคุณเหลียงข้างหน้าหน้าตามันเนี่ยก็ออกเป็น Rocco แล้วแถมยังได้ไฟโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light แล้วไฟฉุกเฉินเห็นไหมที่มันกระพริบกระพริบอยู่เนี่ย
มันเป็น light guiding หมดเลย
ใช่สวยงามมากนะ
นะครับสวยงามนะไฟก็สวยกระจังหน้ากระชนหน้ามันสวยมันไม่ต้องแต่งแล้วอ่ะ
ใช่เพราะว่า
มันมาครบ
ใช่ครับเพราะว่าตัวสี่ประตู Prerunner เนี่ยเขาเปลี่ยนหน้าใหม่แล้วเป็นหน้า
ครับ
Rocco ทั้งหมดเลยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเนาะ
เขาให้ ชุดตกแต่งไฟตัดหมอกนะครับครอบยาวจะมาถึงเนี่ยชุดตกแต่งโป่งล้อ
อืม
นะครับชุดแต่งเขาครบแล้วทั้งบริเวณด้านหน้ารถนะครับกันชนหน้านะครับเสริมกันชนหน้าเสริม ตกแต่งโป่งล้อรถก็มาแล้วนะเรียกว่าครบแล้วกัน
อืม คือไม่ต้องเอาไปแต่งแล้วเพราะปกติอะเวลาลูกค้าออก Prerunner จะถามว่าเอ้ยถ้าแต่งโป่งล้อเท่าไหร่อะไรยังไงเขาจะเอาไปแต่งเพิ่มแต่อันเนี้ยมันไม่ต้องแล้วคือมันเดิมๆมาจากโรงงานเลย
แล้วรถสีขาวเนี่ยมันตัดกับชุดแต่งชัดเจนนะสวยนะ
ใช่ครับ
อย่างสีขาวเนี่ยราคาก็ถูกลง 7,000 ด้วย
อ่าใช่
นะครับอย่างถ้าเกิดเป็นสีขาวเนี่ยราคาจะเหลือแค่ 834,000 เอง
อืมถูกลง7,000
ส่วนสีอื่น 841,000 อันนี้คือรุ่นเริ่มต้นเกียร์ธรรมดา
อ๋อ ราคาไม่แพงนะ
ความประหยัดน้ำมัน จะอยู่ใน Eco Sticker 14.5 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยลงตรงนี้เลยนี่
กิโลเมตรต่อลิตร
เอกสาร Eco Sticker เนี่ยคือข้อมูลจริงของรถยนต์นะครับคันนั้นๆที่ออกโดยหน่วยงานราชการนะครับข้อมูลเป็นกลางนะแล้วเอกสารตัวนี้จะส่งมอบให้ลูกค้าในวันรับรถด้วยนะครับตามกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคมาในข้างครับ
บันไดข้างของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ของ Prerunner นะเขายกเซตของตัว Rocco มาให้เลยนะ
บันไดข้างของ Rocco ใช่ไหม
ใช่เนี่ยมันจะตัน
มันจะมีความตัน
ใช่เพราะว่าถ้า
แข็งแรงกว่าช่วงล่างอันนี้ต้องพูดถึงพลาดไม่ได้เลยช่วงล่างเนี่ย
ชุดรางเปลี่ยนใหม่
ช่วงล่างเปลี่ยนใหม่ครับเป็นแหนบ3แผ่นใช้เหล็กแบบ High Tensile Steel เพิ่มความยาวของแหนบให้มากขึ้นช่วงยวบยาวขึ้นนะครับ
อืม
นุ่มและหนึบมันมาด้วยกันได้กระแสใน YouTube นะครับไปเปิดดูเลยไป
อืม
search ดูเลย
อ่า
นะสื่อดังๆช่อง YouTube ดังๆทุกช่องพูดเหมือนกันหมดว่ารถ Revo 4ประตูยกสูงและ Smart Cab ยกสูงของเราเนี่ย
อ่า
เป็นรถกระบะที่ช่วงล่างนุ่มที่สุดตอนนี้ในท้องตลาดเมืองไทย
ใช่ใช่ กันชนท้ายเขาเนี่ยปกติ Prerunner เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นโครเมียม ตรงเนี้ยมันเป็นสีเทาดำแล้ว
ครับ
ซึ่งมันเป็นสีเดียวกับพวก Rocco
เป็นกันชนตัวเดียวกับ Rocco เลยดีกว่า
ใช่ครับ
นะ
แล้วก็มาไฟท้าย
ไฟท้ายสวยนะ
ไฟท้ายเป็น LED แล้ว
LED Light Guiding เนี่ยนะครับ
อืม
สวยดีนะเนี่ยถ้าเป็นยกสูงจะเป็นไฟท้ายตัวนี้ทุกรุ่นเลยนะ
ใช่ครับ
ส่วนถ้าเป็นตัวเตี้ยต้องเป็นเกรด mid นะแล้วก็รุ่นนี้ยังไม่มีกล้องมองภาพท้ายรถ
ใช่ครับ อืม
นะครับต้องเป็นเกรด mid ยกสูงขึ้นไปก่อน
ใช
ถึงจะมีนะครับ
่
กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้าได้นะครับแผงสวิตช์ควบคุมระบบไฟฟ้าทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับหน้าต่างไฟฟ้าหมดนะครับมี
อืม
central lock ให้ด้วยล็อกกระจกนะครับ ได้หมดเลย
พวงมาลัยตัวเนี้ยตัวเริ่มต้นเลยนะ เป็นพวงมาลัยแบบ
ครับ
multifunction แล้ว
มีปุ่มกดปรับค่าต่างๆเครื่องเสียงข้อมูลการขับขี่
ใช่ครับ
ได้หมดเลย
เบาะตัวนี้เป็นเบาะผ้านะคุณเหลียง เพราะว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นอยู่ แต่ว่า ถ้าลูกค้าต้องการ เป็นเบาะหนังมันจะอยู่ในเกรดมิด
เครื่องเสียงเนี่ยนะครับของ Revo สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับด้วย Android Auto และ Apple CarPlay ได้นะครับโดยการเสียบสายแท้หรือสาย Data นะครับ
อืม
ใช้เป็นแผนที่นำทาง Navigator ได้ครับนะ
และที่สำคัญรีโวทุกรุ่นเลยนะ
Revo ทุกรุ่นนะฮะปัจจุบันนี้มีแค่บางรุ่นที่ใช้ไม่ได้อย่างเช่นพวกกระสือหรือช่วงยาวบางรุ่น
ใช่
นะฮะแต่ Revo เกือบทุกรุ่นคือใช้ได้หมดเลย
ใช่ แล้วก็มีระบบ
นะ
T-Connect ให้ด้วย
ใช่
ก็คือระบบติดตามรถยนต์นั่นแหละ
ซึ่งทั้ง T-Connect และ Android Auto Apple CarPlay เนี่ยมีมาใน Revo ตั้งแต่ปี 2020 นะ
ใช่ครับ
T-Connect นี่ก็ล้ำมากเลยนะ เพราะว่า T-Connect เนี่ยสามารถหาตำแหน่งรถยนต์ได้ไม่พอนะ
อืม
เช็ค ประวัติย้อนหลังได้ด้วยว่าเข้าเช็คระยะที่ศูนย์โตโยต้าอะไรไปแล้วบ้าง
ใช่
นะแล้วก็สามารถนัดหมายล่วงหน้าได้ด้วยนะ
ตัวนี้เนี่ยมันจะมีปุ่ม Eco Mode Power Mode ด้วยนะคุณเหลียง
ครับ
ปุ่ม Eco Mode Power Mode เนี่ยคุณเหลียงแนะนำการใช้งานหน่อย
คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นของดีที่ คนส่วนใหญ่ไม่ทราบนะ
อืม
ว่ามีในรถ Toyota Revo นะ Eco Mode เนี่ยสามารถ
อ๋อ
ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงได้
อ่า
นะครับแล้วก็ Power Mode นะครับใช้ในการเร่งแซงเพิ่มอัตราเร่งให้กับรถยนต์นะครับ
เร้าใจ
รู้สึกได้นะ
อ่า
รู้สึกได้เลยนะครับไม่ต้องไปติดกล่องด้านล่างเพิ่มเหมือนยี่ห้ออื่นนะฮะ Toyota เรามีมาให้กับรถเลย
แล้วก็รู้ไหมว่ารถรีโวเนี่ยมันเป็นเครื่อง common rail แล้วนะคุณเหลียง common rail คืออะไร
Common Rail คือระบบปั๊มแรงดันน้ำมันสูงอัดน้ำมันผ่านหัวฉีดที่มีรูขนาดเล็กมากนะครับรูขนาดเล็กตัวนี้จะทำให้น้ำมันกระจายเป็นฝอยเรียกว่าเป็นละอองแป้งละอองฝอยเลยเผาไหม้หมดจดสะอาดประหยัดน้ำมันทนทานนะครับซึ่ง
อืม อืม สะอาด ใช่
Common Rail เนี่ยในรถกระบะเมืองไทยนะฮะยี่ห้อแรกคือ Toyota นะ
ใช่ ใช่ไหมเนี่ย
ยี่ห้อแรกคือโตโยต้านะฮะรับประกันเลยนะครับแล้วไม่ต้องมาเถียงนะว่ายี่ห้ออื่นเกิดก่อนยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้มีก่อนผมพูดถึงรถกระบะนะครับ
อ่าใช่เราพูดถึงรถกระบะเนาะไม่ใช่ก็
รถกระบะในเมืองไทย
ไม่ใช่รถเก๋ง
ไม่ใช่ SUV ไม่ใช่ PPV นะ
อ่าเฉพาะกระบะอย่างเดียวเนาะ
พูดถึงรถกระบะในเมืองไทยนะครับโตโยต้าเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยนะที่เอา common rail มาใช้
ก็จะเป็นรุ่นไทเกอร์ใช่ไหมคุณเหลียง
ตั้งแต่ไทเกอร์
อ่า
ปี 2001 2002 ประมาณนั้นน่ะนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยยี่ห้ออื่นถึงจะตามมาทีหลังอีกเป็นปี
อืม
2 ปีอ่ะกว่าเขาจะมีกัน
อืม
นะครับแล้ว common rail ที่เราเอาเข้ามาใช้ในโตโยต้า นะฮะทั้งไทเกอร์ทั้งวีโก้เนี่ยเป็น common rail ที่ทันสมัยแล้วก็พัฒนาแล้ว common rail ของโตโยต้าเนี่ยมาไกลแล้วนะเพราะมีการพัฒนาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ประสบการณ์ยาวนานขอให้มั่นใจเลยนะครับจริงๆผมไม่ต้องพูดถึงเรื่องความมั่นใจหรอกคนไทยเขามั่นใจเครื่องยนต์โตโยต้าอยู่แล้ว
ใช่ครับอืม ใช่ อืม ใช่ครับดูจากท้องถนนก็ดูออกเนาะ
นะถูกต้องไหม คือช่างเขาพูดกันเยอะว่ารถเครื่องโตโยต้าเนี่ยหายห่วงนะครับมันทน
ใช่ อะไรก็ถูกซ่อมง่าย
นะ อะไรถูก ใช่ไหม
ใช่ค่าบริการ service อะไรก็ถูก
แล้ว CC ใหญ่ด้วยนะฮะช่างทั่วประเทศไปถามใครก็ได้เขาบอก
ใช่ครับ
CC ใหญ่เนี่ยอึดกว่าทนกว่ามันเรื่องปกติ
อืมใช่ครับ
นะครับ แรงบิดสูงในรอบต่ำด้วยประหยัดน้ำมันด้วย
อืมโอ้
นะครับยังมีอีกเรื่องนึงนะ
อะไรคุณเหลียง
สิ่งที่โตโยต้าเราเอาเข้ามาใช้กับเครื่องยนต์ common rail เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับ
คือ
VN Turbo ครับ
อ๋อ
นะฮะ VN Turbo เนี่ย กำเนิดใน Vigo น่าจะโฉมที่2นะครับโฉมที่2นะVN Turbo คือเทอร์โบแปรผัน นะครับที่สามารถทำงานในทุกรอบเครื่องยนต์นะฮะปกติเทอร์โบมันทำงานตั้งแต่
อืม
2,000 รอบขึ้นไปใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
แต่พอ VN Turbo เนี่ยมันทำงาน
1,000
ตั้งแต่สตาร์ทเครื่องก็ทำงานแล้วเหยียบคันเร่งก็ทำงานแล้ว
เออโอ้โห โอ้ไม่ต้องรอรอบ
นะ ใช่เป็นเทอร์โบแปรผันสมัยใหม่นะคือ
อืม
มอเตอร์ไฟฟ้า
อืม
นะครับควบคุมครีบจัดการอากาศ
อืม
นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็มีบางยี่ห้อเขาใช้แหละแต่ว่าเป็นแบบ ไม่ใช่มอเตอร์ไฟฟ้า
อืม
นะผมเลยไม่นับว่าเป็นเทอร์โบแปรผันที่ทันสมัยถ้าเอาเทอร์โบแปรผันที่ทันสมัยจริงๆนะต้องในวีโก้เพราะมันใช้ครีบจัดการอากาศนะครับแบบมอเตอร์ไฟฟ้า
อื
ทันสมัยมากแล้วก็มันช่วยเพิ่มแรงม้าจาก120แรงม้าสมัยนั้นนะ
ม อ่า
กลายเป็นวีโก้144แรงม้าเลยนะ
เยอะนะ
ครับซึ่งโตโยต้าเอามาใช้กับเครื่องยนต์ common rail เป็นยี่ห้อแรกในเมืองไทย
เฉพาะกระบะ
เฉพาะกระบะ
อ่า
นะแล้วนับ common rail อย่างเดียวนะ
อ่า
เพราะ common rail มันเป็นเครื่องยนต์สมัยใหม่ที่ใช้ถึงปัจจุบัน
อ่า อ่าใช่
ถูกต้องไหมไอ้คาร์บูเรเตอร์ไอ้เครื่องยนต์เก่าๆแล้วเราไม่พูดถึงมันเก่าไปนะเอา
อันนั้นมันเก่าไป
common rail ดีกว่านะเอาที่ปัจจุบันนี้ยังใช้อยู่อะ
อ่าใช่ครับ
นะครับก็ยังไงก็โตโยต้าเป็นยี่ห้อแรกที่เอามาใช้
อ่า
ลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัทนะครับรับเงินเดือนผ่านบัญชีนะครับอายุงาน2ปีขึ้นไป
อืม อืม
จัดโปรนี้ได้เลย
ก็คือใช้ดอกเบี้ยพิเศษดาวน์น้อยได้เลย
ใช่ครับไม่ต้องค้ำด้วย
ใช่
นะแล้วถ้าเกิดลูกค้าไม่ใช่พนักงานบริษัทคุณโอ
แล้ว ถ้าไม่ใช่พนักงานบริษัทนะครับก็เป็นลูกค้าที่มีรถยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผ่อนมาแล้วเกิน2ปีนะครับหรือถ้าผ่อนหมดแล้วแต่มีเครดิตอยู่ก็สามารถใช้ร่วมแคมเปญนี้ได้เหมือนกัน
คือลูกค้าที่มีรถคันเก่ายี่ห้ออะไรก็ได้
อืม อืม
ผ่อน2ปีขึ้นไป
อืม
และมีเครดิต
ใช่
ร่วมแคมเปญได้เลยโอ
ใช่ครับไม่ต้องใช้คนค้ำได้เหมือนกันนะครับ
้
อันนี้ถือว่าดีแล้วดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่3บาทกว่าๆเองนะ
ดีครับดีครับ ดอกเบี้ย3กว่า
ใช่ผ่อน84งวดนะ
นี่คือดาวน้อย
ใช่ดาวน้อย
ดาวน้อยให้เงินออกรถเท่าไหร่ครับ
ใช้เงินออกรถแค่9,000ครับคุณเหลียง
9,000 บาทออกรถได้
ใช่ใช
ดอก่เบี้ย3กว่า
ใช่ผ่อน
คนค้ำก็ไม่ต้อง
ใช่ผ่อนระยะยาวด้วย
โอ้สุดยอด
แต่ ถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้เนาะถ้าไม่ตรงเงื่อนไขนี้อาชีพอิสระหรืออาชีพต่างๆเนาะเดี๋ยวนี้อาชีพอิสระเยอะขายของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขเนี่ย เราขอเพิ่มดาวขึ้นมาเป็นดาว 5%แล้วกัน
คือนอกเหนือจาก2ข้อที่เราว่าไปเนี่ยไม่มีรถคันเก่าไม่ใช่พนักงานบริษัท
ก็คือรถคันใช่รถคันแรกแล้วก็
ขอดาวเพิ่ม
ทำงานอิสระอะไรเงี้ย
ดาวเพิ่ม 5% ขอคนค้ำเพิ่มอีก1คน
อ่า ใช่ครับ
นะครับก็สามารถออกได้เหมือนกัน
อืม ใช่แต่ก็คือใช้ดอกเบี้ยพิเศษเหมือนเดิมนะ
นะครับ ได้ดอกพิเศษอยู่
ใช่ครับ
โอ้ดีนะดอกเบี้ย3กว่าดาว 5% คนค้ำ1ท่านก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ
ห้า ใช่ 5%ก็ไม่กี่หมื่นนะ3-4 หมื่นประมาณนี้
แล้วแต่รุ่นรถดีกว่าอยู่ที่ราคารถด้วยเรื่องการจัดไฟแนนซ์เนี่ยอย่าลืมนะฮะเดินบัญชีด้วยนะครับฝากเงินเข้าทุกเดือนนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ อืม
ให้สอดคล้องกับรายได้นะครับแล้วก็พยายามมีเงินนอนบัญชีในลักษณะที่เพิ่มขึ้นทุกเดือนด้วยนะครับจะทำให้สัญญาไฟแนนซ์ผ่านง่ายขึ้น
ใช่ครับ
นะครับส่วนรายได้ก็ขอเป็นหักภาระแล้วเหลือเป็น2เท่าของค่างวดรถใหม่นะครับถึงจะใช้ได้นะครับออกรถง่ายกว่า
ของยอดผ่อน ครับใครที่ดูคลิปนี้นะครับอยากให้จัดไฟแนนซ์ที่เราที่แรกนะครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าหนึ่งเลยการจัดไฟแนนซ์ที่แรกเนี่ยสำคัญที่สุดครับคุณเหลียงเพราะว่ามันเป็นการเปิดเครดิตของลูกค้าแล้วนะครับมันไม่ซ้ำ
คือจัดที่อื่นถ้าเกิดไม่ผ่านมาดันเป็นธนาคารเดียวกันอีก
อืม
มาจากที่เราก็ไม่ผ่าน
ใช่
เพราะมันมีประวัติอยู่
ใช่มันยากแต่ถามว่ามันผ่านมันมีโอกาสผ่านแต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยอาจจะไม่ได้ละ
ถูกต้องไหม มันจะยากขึ้นยิ่งเซ็นบ่อยยิ่งไม่ผ่านบ่อยๆยิ่งจัดไฟแนนซ์ผ่านยากขึ้น
ใช่มันจะยากขึ้น ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องประวัติเครดิตครับคุณโอ
อ๋อประวัติเครดิตนะครับขออย่างเดียวนะครับคืออย่าติดแบ็คลิสต์อย่าติดบูโรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีติดจริงๆนะครับอยากจะให้แจ้งทางเซลล์นะครับ
คือแจ้งตรงๆ
บอกตรงๆเลย
เราจะได้จัดการเคลียร์ให้ได้คำว่าเคลียร์นี่คือแนะนำ
ช่วยเหลือได้ ใช่ครับ
ว่าควรจะทำยังไงดีกับประวัติเครดิตบางท่านบอกว่าติดเครดิตมา
อืมใช่
ค้างเติ่งไม่จ่ายไม่ชำระเลยผมก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนชื่อผู้เช่าซื้อดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดใช้ผู้เช่าซื้อคนเดิมเข้าไปเนี่ย
ยังไงมันก็ยาก
ยังไงมันก็ยากไม่ผ่านใช่ครับหรือบางท่านบอกเคลียร์แล้วมีใบปิดมาอันนี้มีวิธีก็ดาวเพิ่มมา
ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่
ก็สามารถซื้อรถได้เช่นกัน
ใช่ใช่ใครที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ อยากจะติดต่อนะครับซื้อรถหรือว่าอยากจะรีไฟแนนซ์อยากจะ turn รถนะครับช่องทางการติดต่อนะครับอยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับยังไงโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับตากล้องนะครับโตโยต้าออนแอร์นะครับส่วนของคุณเหลียงนะครับ
โตโยต้าพาทัวร์ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับ
รอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รอชมของดีพี่ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ